สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกับ Management Model ยอดฮิตนะครับเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสายพวก Consulting นะครับเราอยู่ในสายเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ หรือเรียนพวกบริหารมาเนี่ยก็ต้องคุ้นๆกันแหละนะครับกับสิ่งที่ชื่อว่า Balanced Scorecard นะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า ถ้าเราเรียนพวกนี้มาก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันเป็นเรื่องใหม่โอ้ใช้กันทั้งเยอะแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้กันมาหลายสิบปีนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เรียนบริหารมานะเราจะงงๆนั่นมันคืออะไรฮะใช่ไหมครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเข้าห้องประชุมอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราต้องไปทำ Balanced Scorecard นะเราต้องออกแบบนโยบายเนี่ยให้มันแบบมันสอดคล้องกับ Balanced Scorecard ลองเอา Balanced Scorecard มาคิดสิ ผมว่าเดี๋ยวทุกบางคนมันจะมีแบบ อะไรอะไรคือ Balanced Scorecard ครับแล้วมันคืออะไรมันคือ balance อะไรหรอมันเหมือน balance board ไหมใช่ไหมฮะนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น episode นี้นะครับเราจะมาเข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆแบบเหมือนพวก เรียกว่าคนมือใหม่แล้วกันนะครับแล้วก็ ต้องบอกนิดนึงว่านะครับเราไม่ได้ถึงขั้นเจาะลึกนะครับมันอาจจะเรียกว่าเป็นการเข้าใจ concept ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้มันหาไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าเราหยิบมาเล่าเพื่อให้ธุรกิจนะครับที่อาจจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางอะไรเงี้ยเป็นต้นเราอาจจะไม่ได้มี consult ของเราเองใช่ไหม เราเข้าใจก่อนซิว่าทำไมไอ้โมเดลเนี้ยมันถึงฮิตกันทำไมโมเดลนี้ถึงใช้กันระเบิดระเบ้อนะฮะนะครับเพราะจริงๆ Balanced Scorecard เนี่ยนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1992 นะ คือมันเก่ามากนะครับนะฮะ แต่มันใช้กันถึงทุกวันนี้นะครับคือทุกวันนี้เนี่ยบริษัทที่เป็น consulting firm ใหญ่ๆก็ยังใช้กันอยู่นะครับแล้วก็ บริษัทที่ถ้าเกิดว่าทำงานพวกแบบบริษัท ข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีการพูดถึงอยู่บ่อยๆมากด้วยคุณไปเรียนพวก management เนี่ยก็ต้องไปผ่านเรื่องพวกนี้มานะครับ ทำไมมันถึงฮิตขนาดนั้นนะครับอ่ะ ต้องบอกงี้ก่อนเราก็จะเล่าประวัติมานิดนึงนะครับ Balanced Scorecard เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในปี 1992 นะครับในบทความนะครับ The Balanced Scorecard Measure That Drive Performance นะครับเขียนโดยโรเบิร์ต S. Kaplan นะครับแล้วก็เดวิด P. Norton แต่เวลาเขาเรียกว่า Kaplan and Norton นะครับเขาจะเรียกอย่างนี้กัน มันเป็นบทความที่จุดกระแสของสิ่งที่ชื่อว่า Balanced Scorecard จนทำให้บริษัทใหญ่ๆนะครับทั่วโลกนะครับบอกว่าเฮ้ยเราต้องเอา Balanced Scorecard มาใช้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมากๆทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ด้วยหัวใจของ Balanced Scorecard เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาจาก แนวคิดสำคัญอันหนึ่งซึ่งผมว่าแนวคิดนี้มันดีนะครับแนวคิดที่ว่าเนี่ยมันคือว่า คุณวัดผลอะไรอ่ะคุณก็ได้อย่างนั้น <laughs> What you measure is what you get คือมันเป็นเหมือนสิ่งที่สะท้อนกันนะ คือว่าถ้าเกิดธุรกิจเนี่ยโฟกัสกับการวัดผลเรื่องอะไร ธุรกิจก็จะทำสิ่งนั้น มันก็เป็นสิ่งที่มันเหมือนก็เป็นสิ่งที่มัน เรียกว่ากลับไปกลับมานะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราวัดผลว่าธุรกิจเราเนี่ยให้โฟกัสกับการวัดผลในเรื่องกำไร เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติฮะเราก็จะทำทุกวิถีทางให้กำไรมันเยอะถูกปะ เราก็ให้กำไรมันสูง เพราะเรากำลังวัดผลเรื่องกำไรเป็นหลักใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปวัดผลบอกว่าเฮ้ยเราต้องการวัดผลเรื่องความสุขของพนักงาน วิธีการธุรกิจจะเปลี่ยนไปนะฮะ <laughs> มันเหมือนที่เราพูดกันเป็นเหมือนพูดสนุกสนุกนะแต่มันจริงๆนะมันเรื่องนี้มันสำคัญนะคือความสำเร็จของธุรกิจวัดกันตรงไหนใช่ไหมวัดกันเรื่องของความสุขของพนักงาน เราจะคิดอีกแบบนะฮะเราจะออกแบบธุรกิจอีกแบบหนึ่งเลย เพื่อให้พนักงานเรามีความสุขถูกป่ะใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการทำธุรกิจเพื่อให้กำไรเยอะสุด เราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับแล้วไอ้ Balanced Scorecard มันเกิดขึ้นมาทำไม เพราะว่าก่อนที่ Balanced Scorecard จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับธุรกิจเนี่ยจะโฟกัสกับสิ่งที่เรียกว่า finance ก็คือต้องการให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดด้านการเงินไงก็คือได้เงินเยอะนะฮะกำไรเยอะผู้ถือหุ้นได้เรียกว่าปันผลเยอะๆอะไรประมาณนี้เป็นต้นใช่ไหมครับบริษัทมีมูลค่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นคือสิ่งที่ธุรกิจมักจะไปโฟกัสกันนะครับซึ่ง ไม่ได้ผิดอะไรนะคือมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่า เราจะเห็นภาพว่าเมื่อคุณโฟกัสกับด้านการเงินมากเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำให้เราไม่เห็นประเด็นอื่นๆหรือไม่ได้เตรียมพร้อมบางอย่างไม่ได้เตรียมพร้อมบางอย่างไว้สำหรับสิ่งที่ชื่อว่าอนาคตอะไรเป็นต้นหรือเราอาจจะพลาดพลั้งนะครับในการที่จะมองบางอย่างไปเพราะเราไปโฟกัสกับสิ่งที่ชื่อว่ากำไรไงไปโฟกัสกับสิ่งที่ชื่อว่า ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยปีนี้ได้ยอดขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ Balanced Scorecard ก็เลยถูกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเพื่อให้มันสมดุลเนี่ยถึงเอา balance เนี่ยนะฮะ scorecard ที่ว่าเนี่ยนะครับ ใน Kaplan แล้วก็ Norton เนี่ยนะครับเขาก็เลยเสนอว่าจริงๆมันมีควรมี4เรื่องนะมี4เรื่องที่เราจะควรโฟกัสกันนะครับก็คือ customer perspective คือหมายความว่าเราพยายามวัดผลว่านะครับพยายามวัดผลดูว่า แล้วตัวลูกค้าเนี่ยมองธุรกิจเราเป็นอย่างไรนะฮะก็คือแบบว่าลูกค้าเนี่ยพึงพอใจกับธุรกิจไหมลูกค้า happy กับมันไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนนะเราต้องแยกกันนะลูกค้าซื้อของไม่ได้ว่า happy นะ <laughs> ลูกค้าซื้อของอาจจะไม่ happy ก็ได้แต่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็น เรื่องแบบเป็นเงื่อนไขอะไรบางอย่างเป็นต้นใช่ไหมครับหรือการที่ลูกค้าซื้อสินค้าวันนี้มันอาจจะไม่ได้มองเราแบบที่เราอยากให้เขามองก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือก็ต้องมาการถามว่าแล้วลูกค้ามองเราอย่างไรใช่ไหมฮะนะครับ แล้วเช่นเดียวกันเองก็ต้องถามต่อว่าแล้ว company อ่ะนะครับก็คือ company internal perspective คือแล้วมุมมองธุรกิจของเราเนี่ยนะครับคือฝั่งเราเองเนี่ยนะครับเรามีความเก่งเรื่องอะไรเรามีศักยภาพเรื่องอะไรบ้างนะครับเรามีความสามารถอะไรบ้างที่จะไปทำให้ ลูกค้าพึงพอใจใช่ไหมก็คือง่ายๆครับมันก็คือแกนนั่นแหละว่า เมื่อเราเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยนะครับมองเราเป็นอย่างไรลูกค้าคาดหวังอะไรจากเราใช่ไหมฮะแล้วเรามีศักยภาพในการสร้างนะครับสิ่งที่ไปสนองความต้องการนั้นได้หรือไม่นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า company internal perspective อันที่3คือแล้วในอนาคตเนี่ยเรายังสร้างสิ่งนั้นต่อไปได้หรือไม่เรายังสามารถทำให้มันดีขึ้นได้หรือไม่เพื่อให้เรายังสามารถ นะฮะเรายังสามารถ ส่งมอบคุณค่าหรือส่งมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยได้เรื่อยๆคือลูกค้าก็ happy มากขึ้น happy มากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าบริษัทของเราเนี่ยต้องการที่จะเน้นการส่งมอบประสบการณ์ชั้นเลิศนะครับเช่นความสุขที่แบบว่ามันตื่นเต้นนะครับให้กับลูกค้าเนี่ย แล้วอนาคตเนี่ยมันจะทำได้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมเรามีอะไรที่เรียนรู้พัฒนาและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้ ไอเนี่ยไอคำบอกว่าเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ที่ตื่นเต้นมีความสุขเนี่ยมันทำได้เรื่อยๆนะ <laughs> ใช่ไหมครับอย่างเช่นคุณจะพัฒนาระบบใหม่พัฒนาเรื่องของ AR VR อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับหรือเราจะ คิดค้นนะครับเรียกว่าเครื่องเล่นใหม่ถ้าเกิดเป็นพวกสวนสนุกอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือแบบมี innovation อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ นะฮะและข้อสุดท้ายก็คือว่า มุมมองของสิ่งที่เรียกว่า financial ก็คือและมุมมองด้านการเงินล่ะใช่ไหมครับด้านการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับกำไรไหมผู้ถือหุ้นนะมองยังไงใช่ไหมครับก็คือไม่ง่ายว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าของไงก็บอกว่าแล้วธุรกิจมุมมองเนี่ยคือเขาได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับคือเขาโอเคกับมันหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเนี่ยนะครับ4มุมมองนี่แหละนะครับลูกค้ามองอย่างไรนะครับภายในองค์กรนะครับมองอย่างไร เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของการพัฒนามองอย่างไรและสุดท้ายก็คือแล้วในมุมมองด้านการเงินมองอย่างไรบ้างก็4ข้อนี้แหละนะครับ ซึ่งไอ้4ข้อที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็จะเอามาวางเป็นตารางซึ่งในบทความเนี่ยก็จะใช้ตารางเป็นแบบก็คือเป็น scorecard เนี่ยนะครับ4อันเนี่ยนะครับ scorecard 4อันแล้วก็มาวางนะครับปึ๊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 บว่าไปนะครับ scorecard เรื่อง finance scorecard เรื่องinternal นะครับ scorecard เรื่อง innovation scorecard เรื่องcustomer นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าในแต่ scorecard เนี่ยนะครับคุณมีเป้าหมายอะไรวัดผลโดยอะไรว่าไปนะครับก็คือเขาจะพยายามให้ธุรกิจเนี่ย เอาไอ้4ข้อเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับมาแปลงนะฮะมาแปลงและให้มันชัดว่าคุณสามารถทำให้เข้าใจได้ไหมว่า ในมุมมองของลูกค้าเนี่ยคุณจะวัดผลเรื่องนี้ได้อะไรเช่นถ้าเกิดคุณบอกว่าเราต้องการให้นะครับเราต้องการให้ตัว ลูกค้าเนี่ยมองว่าเราเนี่ยทันสมัย แล้ววัดยังไง <laughs> วัดยังไงใช่ไหมเช่นบอกว่าโอเคทันสมัยเช่นนะครับเรามี product ใหม่นะครับที่มันแปลกใหม่ แล้ววัดยังไงก็บอกเช่นเราดูเรื่องยอดขายยอดขายจากสินค้าคือ เราต้องการดูว่ายอดขายสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่เนี่ยนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดหลายคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ดูว่าเราออกสินค้าใหม่ล่ะเพราะการที่เราออกสินค้าใหม่ไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะมองว่าทันสมัยนะลูกค้าจะมองว่าทันสมัยก็ต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยนะครับเช่นซื้อสินค้าเราแล้วใช่ไหมถูกปะอันนี้ก็จะเป็นเห็นการวัดผลที่มันจับต้องได้มากขึ้นเพราะเลี่ยงการที่เราจะคิดเองเออเองนั่นแหละใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดเราบอกว่าบริษัทเรานะครับถ้าฝั่งภายในยังไงเราบอกว่าภายในคือต้องการเช็คว่านะครับธุรกิจของเรามีศักยภาพนะครับในการที่จะเรียกว่าแข่งขันกับคู่แข่งมากน้อยขนาดไหนก็อาจจะดูเล่นเรื่องขีดความสามารถในการผลิตต่างๆเทียบกับคู่แข่งใช่ไหมฮะถ้าเกิดในเรื่องของ innovation เราต้องการบอกว่าเราต้องการเป็น tech leader นะครับเป็นผู้นำด้านตลาดทางเทคโนโลยีต่างๆเขาก็ถามบอกว่าโอเคแล้วคุณมีอะไรมาวัดล่ะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็คือเป็นเหมือนการแตกภาพที่มันเป็นภาพกว้างให้เป็นภาพย่อย และเป็นภาพย่อยที่ละเอียดมากขึ้นเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถบอกตัวเองได้ว่าแล้วฉันจะวัดผลอย่างไรนะครับกับไอ้สิ่งพวกนี้เพื่อให้เราสามารถเข้าใจมากขึ้นว่าณตอนนี้สถานการณ์ของบริษัทเราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมันโอเคมันไม่โอเคอะไรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราลองมองย้อนกลับมาไอ้สี่ข้อนี้สำหรับผมนะ ผมว่าในความหมายจริงๆมันดีมากนะอันนี้คือเราจะเริ่มคุยอย่างนี้นะฮะว่า ถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยเราไม่ได้เป็นพวกบริษัทแบบใหญ่แล้วเราไม่ได้มี consult อย่างเงี้ยคำถามคือคุณแก่ครับแล้วเราจะรู้เรื่อง Balanced Scorecard ทำไม หัวใจสำคัญของ Balanced Scorecard ในมุมมองผมนะผมต้องบอกว่าในมุมมองผมเลยมันคือกำลังพูดถึง4มุมสำคัญที่ธุรกิจเนี่ยต้องรู้ว่าเราสามารถ ประเมินมัน นะฮะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ อะไรได้บ้างนะฮะนะครับคือเราอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องของการตั้งเป้าให้มันชัดเจนมากแต่อย่างน้อยคือคุณก็ต้องระลึกอยู่ในสี่ข้อนี้แหละนะครับ1เรายังดูดีในสายตาลูกค้าใช่หรือไม่นะฮะเราดูดีในสายตาลูกค้าและลูกค้าเนี่ยมองเราในแบบที่เราอยากให้เป็นใช่หรือไม่ใช่ไหม และการที่เราจะให้ลูกค้าเนี่ยมองเราแบบนั้น ตัวบริษัทเราเนี่ยมันมีศักยภาพมีทรัพยากรเพียงพอในการสร้างสิ่งเหล่านั้นใช่หรือไม่ใช่ไหมฮะมันก็คือแบบว่าเรามีทรัพยากรไหมเรามีกระบวนการยังไงเพื่อทำให้สิ่งเกิดขึ้น คำถามต่อมาคือแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตใช่ไหมเราทำให้ดีขึ้นได้หรือเปล่าใช่ไหมครับก็คือฝั่ง innovation นั่นแหละเพราะว่ามันคือการมองไปถึงอนาคตได้ว่า วันนี้ลูกค้าเราเนี่ยมองเราเป็นแบบนี้ เพราะสิ่งที่เรามีในวันนี้ไง แต่ในอนาคตลูกค้าอาจจะไม่มองแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ลูกค้ายังมองเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะ และข้อสุดท้ายคือแล้วทั้งหมดนี้กำไรอยู่ใช่ไหม <laughs> ทั้งหมดนี้ก็คือยังอยู่ได้ใช่ไหมฮะ finance คือ finance ก็คือแบบว่า cash flow ยังอยู่ได้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้มันก็สามารถเป็นการมองที่ สมดุลน่ะก็คือในมุมมองของ Kaplan กับ Norton เนี่ยเขาก็บอกว่านะครับ สี่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนสมดุลสำคัญที่ธุรกิจเนี่ยควรจะมีไปด้วยกันนะฮะควรจะมีไปด้วยกันเพื่อให้ธุรกิจมันยั่งยืนอะถูกป่ะฮะมันจะเห็นก็จะเห็นว่าโอเคถ้าเกิดว่า ลูกค้ามองอย่างไร คุณก็ต้องมี resource และคุณก็ต้องทำให้มันต่อเนื่องใช่ไหมฮะแล้วคุณก็ต้องทำทั้งหมดแล้วกำไรด้วยใช่ไหมครับทุกอย่างมันก็จะสัมพันธ์กันนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับของ Balanced Scorecard นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปกรอกยังไง เราจะไปเขียนยังไง ซึ่งอันนั้นเป็นพวก advance นะเขาจะไปเรียนกันนะบอกว่าเฮ้ยต้องเขียนแบบนี้ต้องวัดผลแบบนี้อะไรอย่างงี้เอางี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำเพิ่มเติมคุณไปศึกษาเพิ่มเติมไปได้ครับ มันก็มีหนังสือให้อ่านเพิ่มเติมนะครับแล้วเกิดว่าใครอยากอ่านบทความเนี่ยนะครับจริงๆแล้วบทความนี้ก็อ่านฟรีนะอยู่ใน Harvard เนี่ยนะครับไปอ่านเพิ่มเติมได้ แต่ ในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลาง ผมก็บอกธุรกิจว่าก็มอง 4 ข้อเนี่ยไอ้มองไอ้เนี่ยนะครับไอ้สี่มุมสำคัญเนี่ยนะครับ customer perspective company internal innovation และ and learning แล้วก็ financial ไว้ มองว่าเป็นนะครับมุมสำคัญให้คุณพิจารณานะครับว่าธุรกิจของคุณทำเรื่องนี้ได้ดีแค่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า มัน balance เนี่ยนะถ้ามัน balance ธุรกิจเราก็ มีโอกาสที่มันจะอยู่ได้ใช่ไหมนะฮะมันก็สามารถที่จะ เรียกว่าไปต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันเป็นการสำรวจเราแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ เพราะอะไร เพราะผมก็เจอหลายบริษัทนะครับที่กรอก Balanced Scorecard ดีมากครับ แต่ทำแล้วคนละเรื่องเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคือบอกหัวใจสำคัญไม่ใช่การกรอกให้เต็ม หัวใจสำคัญไม่ใช่การกรอกไอ้ตารางเนี่ยนะฮะไอ้ตารางรูปเนี้ยนะครับให้มันครบๆนะฮะมันไม่ใช่การกรอกให้ครบๆมันคือการเข้าใจ มันคือการเข้าใจว่าไอ้ธุรกิจของเราเนี่ยมันอยู่ได้มันอยู่ได้ยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นกู๊ดนะเพราะว่ามันเขาบอกว่าหัวใจประโยชน์สำคัญที่สุดของการทำ Balanced Scorecard คือทำให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถโฟกัสได้นะครับโฟกัสได้ว่าในแต่ละ area เนี่ยนะครับมันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็คุณก็จะเห็นว่าเมื่อคุณโฟกัสไปแต่ area ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดการเป็นกลยุทธ์ที่มันชัดเจนว่าเราจะทำกลยุทธ์อะไรเพื่อมาตอบเรื่อง finance ทำกลยุทธ์อะไรเพื่อมาตอบเรื่อง innovation ทำกลยุทธ์อะไรเพื่อตอบเรื่องของภายในใช่ไหมครับการสื่อสารก็คุยกันง่ายขึ้น แล้วก็เรียกว่าชัดเจนมากขึ้นไม่เปะปะนั่นเองครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับกับเรื่องของ Balanced Scorecard นะครับมันยาวนิดนึงนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมมันเป็นเรื่องที่ดีควรจะรู้และควรเข้าใจนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามมันเอง ศึกษาเพิ่มเติมต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ แปะลิงก์ไอตัวเรื่องบทความนี้นะครับ ไว้ในเรียกตัวว่าตัว description นะครับ ไม่ว่าคุณจะฟังผ่าน podcast หรือจะดู YouTube หรือ Facebook ก็ตามนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนใน episode นี้นะครับของ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ และติดตามกัน episode หน้านะฮะว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ